สวัสดีค่ะ วันนี้ญาญ่ามาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมศวประสานมิตรค่ะ มาภารกิจรับคำท้าของพี่บัวค่ะ ก็จะให้ญาญ่ามาออดิชั่นบทละครเวทีค่ะ อืม <laughs> งั้นเราเดินไปแล้วก็คุยกันดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ ตื่นเต้นหรือเปล่า
<laughs> ตื่นเต้นค่ะ
ดีเดี๋ยวมีอะไรให้ทำเยอะเลย
อ๋อโอเคค่ะ
เราเริ่มจากการ warm up ร่างกายกันก่อนดีกว่า
หลังจากแนะนำตัวกันแล้วก็มาเวิร์กช็อปแล้วก็ warm up ร่างกายกันค่ะ แล้วพี่เขาก็ให้หนูทำท่าสวยๆ
ภารกิจที่เราท้ายาย่ามาในวันนี้ก็คือ เราจะให้ญาญ่าเล่นเป็นตัวร้าย
ก็คือสามีคนแรกของฉัน ส่วนตาออสอ่ะ ก็คือลูกคนแรกของสามีฉัน
หมายความว่า
ก็ลูกแกมันเป็นหมันนะสิ <laughs> ไม่รู้อะไรซะเลยนะ อ่ะห่วงแต่ออกงานสังคม
ตื่นเต้นมากกว่าเดิม
ถ้าอุตส่าห์ฆ่าให้ตาย อุตส่าห์ก็เป็นคนผิดสิคะ สู้ให้ทรมาน ค่อยๆตายไป ตายไปแบบนี้แหละ ดีแล้วค่ะคุณแม่ ยังไงสมบัติก็ต้องตกเป็นของตาออส
ฉันจะไปเรียกตำรวจมาลากคอแก
คุณแม่ล่ะฆ่ามันพี่เถอะ โอ๊ยเจ็บ
ทำไมต้องเล่นแรงนี้ด้วยอ่ะ
อันนี้มันไม่อยู่ในบทนี่คะ
ไม่เห็นจะรู้สึกเลย แล้วไงอ่ะ
ก็ต่อบทกันเองก็แล้วกัน
พี่ที่เขานอกบทเยอะๆ พี่เขาก็ดุมากเลยค่ะ พี่เขาเอาจริงมากเลยค่ะ like น่าดุ
เหมือนเขาเขาจะไม่ตอบบทให้เรา
ต่อบทกับเราก็ได้
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.